ก็สวัสดีเพื่อนๆสายเกมทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจอนนี่นะครับในเกม Minecraft วันนี้ผมก็จะมาสอนเข้า IP Server Pokémon นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น Minecraft เป็นเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็มาดูผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำตามขั้นตอนแรกเราก็จะมาที่หน้าเกมแบบนี้ แล้วเราก็จะกดไปที่ Play อันที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะเข้าไป เราจะกดเซิร์ฟเวอร์อยู่อันที่สามอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนนะครับปึ๊บแต่ของผมอะของผมก็คือผมมีเซิร์ฟอยู่แล้วผมใส่แล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นตามนี้ ผมจะมาสอนการที่จะ add server ครับ เราก็มาที่ add server แล้วก็ ส่วนอันแรกก็จะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นโปเกมอน ผมจะได้รู้ว่าอันนี้คือเซิร์ฟโปเกมอน แล้วก็ให้ทุกคนมาใส่ตามผมเลยนะครับ อันนี้คือส่วนสำคัญในการที่เราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนได้พิมพ์ตามผมเลยครับ P L A Y จุด P O K E D E D R O C K จุด แล้วก็ C O M นะครับปึ๊บเพียงแค่นี้ครับ แล้วเราก็กด add server and play สีเขียวได้เลยครับปึ๊บแต่ของผมมันมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่เซิร์ฟเวอร์ปุ๊บถูกต้องเรากด play มันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูมันก็จะมาหน้าแบบนี้ หน้าโหลดแบบนี้ แต่ว่าคนที่เพิ่งเข้ารอบแรกมันจะโหลดไฟล์ของเซิร์ฟเวอร์นั้นก่อนนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เอ็ม บี ครับผม ไฟล์ไม่เยอะไม่ใหญ่รอผมสักครู่นะครับอ่ามาแล้วปึ๊บโอเคอ่ะเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซิร์ฟให้เราเลือกหลายเซิร์ฟเวอร์เลย แล้วแต่ที่เราชอบถนัดได้เลยนะครับ มันก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกเลย สมมติว่าถ้าเราชอบเซิร์ฟเวอร์นี้ เราก็เดินมาหาคนนี้ แล้วเราก็แตะที่ตัวเขา แล้วเราก็กด yes หรือตกลงเพื่อที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการทำคลิป Minecraft ลงครั้งแรกของผมก็อาจจะมีการติดติดขัดขัดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามสนับสนุนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ